สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ <laughs> มาวิ่นแดด
เข้าห่ม
โอ้ FC มาเยอะ
เออ
มาช่วงแดดเลยนะทุกคน
ร้อนมาก
นี่ค่ะธูปอยู่ทางพี่ค่ะ รับจักอันนั้นจักคนค่ะนี่
มื้อบวงสรวงสิมาเฮ็ดบายศรีซอย
ไม่ต้องถอดก็ได้มันร้อนใส่ขึ้นมาลูก
มาเต้ใส่กันค่ะพี่
มาตั้งแต่อัน งานหมู่อยู่บ้านห้วยแสง
อ๋อค่ะ
เพิ่นเฮ็ดบุญ ก็เลยอยากมาเห็นเลยแวะมาเบิ่ง
อืม ค่ะ จ้ะ เอาธูปไปจุดไหว้เพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ ถ้ายังบ่ท่านกินข้าวกินน้ำกะ
เก้าดอก
อาหารตามสั่งก็มีค่ะ
เก้าดอกเนาะ
จ้ะเก้าดอกค่ะ
เก้าดอก
ธูปเก้าดอกค่ะ
เขาไฟอยู่ไสนะ
อยู่ไฟตะเกียงค่ะ
ไฟตะเกียง
ค่ะ อยู่ตะเกียง
ปูอยู่ในหันล่ะติ
ค่ะ หยิบเลยค่ะ เก้าดอก
แม่ได้มาแล้วมาจุดธูปซะก่อนจัง
ค่ะ มาขอพรน้ำเพิ่นก่อน
ขอพรนำปู่ก่อน
แมนเพื่อมีโชคมีลาภ <laughs>
ยอดตู้ค่ะ อันธูปนี่แล้วแต่ว่ามีใบสีอยู่ค่ะ ใบสีอันละ100เอาบ่คะ เอาบ่
เราขอพรเอาโลดนี่
อันนี้ก็จุดธูปก็แล้วแต่จะหยอดค่ะ
แต่สิหยอดนี่ค่ะ อันธูปอันขอได้ใกล้ๆได้
คือบ้านนอกได้ข่อยวิ่นเนาะข่อยบ่เคยออกแดด
อันนี้ก็หยอดตู้คือกันค่ะ
ข่อยไปให้ข่อยคือเลาะแหล่งแข้งแหล่งแข้งอยู่
นี่ค่ะ
ตู้อยู่พุ่นละที่
หยอดตู้ตะนี่นะคะนี่
นี่ค่ะตู้อยู่นี่ค่ะตู้อยู่นี่
ค่ะแม่
บูชาเพิ่นเอิ้นว่าบูชาเนาะ
เออบูชาเฮาเป็น
จ้ะ
บูชาเอาค่ะ อันตัวอัน
ทูบไอ้ทูบโชคทูบลาภนี่นะเพิ่นสิเอาอันนี้
ทูบอันนั้นกับบูชาเอา อันนั้นล่ะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะบูชา
แต่ทูบอันนี้เนี่ยบ่
เอ้ยหลายอยู่ดีแฮงเด้อ
ต้องหยอดค่ะทูบอันนี้บ่ต้องหยอด จ้ะ
ตัวนั้นตัวนี้เฮ็ดเอา
หยอดแต่ทูบไอ้ขอโชคขอลาภนะคะ
บ่ซื้อ เพราะมันคนซื้อกับปูเพิ่นว่า คนกินคนทาน มาแต่ทาน
แม่นโอ้ยได้มาเห็นละมือนี่
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตากแดดมาเลยค่ะ
ค่ะ
ป้าทั้งเบิดนี่จักร้อยไร่จ้ะที่ดินเพิ่น
โอ้ มันบ่ฮอดปานนั้นค่ะ
โอ้บอกโอ้ คุณนะเข้าไปในโอ้ย
<laughs> ค่ะ
เล่าเหรอเนาะโอ้ยมีที่ดินที่พ่อ
หยิบทูบได้เลยนะคะ
แล้วก็หยิบธูปเลยค่ะเก้าดอก
ได้ จ้า
ถ้าอยากได้ใบสีก็ได้เด้อ
ใบสี
ใบสีหน่อย
เอาใบสีมา
ใบสี100ค่ะ เอาสักอัน
เอาป่ะคะแม่ เดี๋ยวหนูเอามาให้
แม่นค่ะอันละ100
เห็นใจเอ็นจ้ะเอาคู่หนึงบ่แม่ แม่อันเดียวบ่คะหรือเป็นคู่ อันเดียวบ่คะ
อันละร้อยหนึ่ง
ค่ะ
แดดก็ร้อนแล้วเนาะ
วิตามินซีอย่างแรงค่ะวิตามินดีวิตามิน
<laughs>
อีวิตามินดีอย่าง
ซี่ วิตามินซีกับซี่หลายโพด <laughs> มาพร้อมแดดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
สิซีวินเด้
มันสิซีวิน ค่ะเขามันซีวินก็พักในศาลาก่อนนะคะเด้อพี่
เอาเย็นดีดีขึ้นไปนั่งเมื่อกี้
พักกันพักก่อน ค่ะ นั่งพักก่อน
ฝนอยู่นี่ตกจักเทียบ่
โอ้ ตกจะเทื่อบ่ปุ๊
ตกอยู่ค่ะหากระเซ้า
ตกก็บ่แห้งค่ะ
เมื่อวานคือตกแข้งแท้
ตกปลักปักแป๊กอ่ะ
บ้านเฮาบ่ตกฝนบ่ตกจ้าเทีย เอาเย็นยังมา
จ้านั่งพักศาลาได้เลยค่ะพี่
เห็นแต่ในอันโทรศัพท์เราไม่เห็นจริง
ค่ะ เมื่อแลงอีแม่ก็เบิ่งเด้อ เข้าไปเบิ่งแม่พี่กกอกก็จะเห็นอีแม่ยืนแพ้แว่อยู่แหละ จ้า <laughs> อีหลีได้ เจ้ากดมาเป็นก็ให้ลูกให้หลานแล้วกดเข้าไปช่องแม่พี่กกอกอยู่ไสลูกว่าจังซี่ จ้า อีแม่ก็จะเห็นอีแม่ยืนแพ้แว่อยู่แหละ
ฟังมาฟังสิได้ออก
แมนค่ะ
สิได้ออก
สอนเจ้าของแต่นอกบ่เคยได้ออก
แมนโอ้ กันผู้งามแท้นอเพราะว่าเฮาผู้งามแท้นอล่ะ
ได้ออก YouTube
โอ้ย ค่ะ นะคะมาพร้อมแสงแดดค่ะไม่ต้องถอดเกิบก็ได้ค่ะแม่ จ้ามันฮ้อน ถอดไม่ได้หรอกค่ะตีนสิพุ่ง
ชาร์จแบตก่อนแบตหมด
เอาฝนนี่มา
มันสิตกอยู่ได้แต่มันจะสิตกยาม
มากันเยอะนะคะก็มาหนึ่งคันรถนะคะ เพื่อนก็มาทำบุญกันเนาะแล้วก็แวะมานะคะไหว้องค์ปู่เนาะ มาขอพรนะคะ ถือว่าแบบมีโอกาสได้มาแล้วผ่านมาแล้วเส้นทางนี้นะคะ ก็เลยแวะมาเลยนะทุกคน รูปคล้องแล้ว
โอ้ FC มาจากไหน ตากแดดกันเลย
นั่นแหละมาพร้อมแสงแดดเลยเพื่อนก็ได้ เพื่อนก็อดเอาห้อนก็อดเอา <laughs>
บ่ให้เพิ่นไปไหวอยู่ศาลา สวัสดีค่ะสวัสดี
จ้ะจุด
สวัสดีค่ะแม่
ยิบทูบได้ค่ะแม่
โอ้ยแดดร้อนแท้เนาะ
แดดฮ้อนลูกบานเนาะ
พุ่นไปจุดอยู่พุ่นก็ได้ค่ะจุดแล้วก็ไปไหว้อยู่พุ่นก็ได้ค่ะศาลาพุ่นมันจังบ่
แม่
จังบ่ฮ้อนเนาะ
จ้ามันจังบ่ร้อนมันมีศาลาอยู่ค่ะ
ขนาดมีพระอันติ
ค่ะคาถาเดียวกันนี่ละ
ดอก
เก้าค่ะ อ๋อแดดย่ำเที่ยงย่ำนั่นพอดี
ย่ำบ่ายแล้วบ่ายบ่แม่นสิบ่ายสองบ่ บ่ายโมงกว่า
ไปนั่งอยู่ในพรมมันแห้งร้อนอีก ร้อนอีดี จุดเอาธูปแล้วก็พุ่นไปอธิษฐานอยู่ ศาลาพุทธค่ะแม่
ร้อนอีหลีเหรอ
ยังดีที่มีศาลาเนาะ
ใช่ก็มีศาลาให้นั่งพัก
มีศาลาให้นั่งหลบแดด
เพื่อนก็บอกว่า เออ เข้าไปนั่งศาลาเย็นเย็นมาก นี่แหละนะคะ คนที่มอบศาลาให้ก็จะได้บุญ มากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าได้ให้ทุกคนได้พักพิงเนาะ
ใช่
ในยามที่ร้อนนะคะ โอ้ เขาสิเป็นวินแล้วเขาสิเป็นวินแล้วแล้วเขาห่มเขาห่มนะไปนั่งศาลานะเพิ่นก็ผู้ให้เพิ่นก็ได้บุญด้วยนะคะ ให้ความร่มเย็นนะคะ กับคนที่มา พักนะคะ คนที่มาแวะเวียนมาเนาะ
ร้อนไหม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ
จะบอกให้พัดลม ไม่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 
ใส่เสื้อดำด้วย